สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ เราคุยกันมาถึงเรื่องไฟล์ตรงนี้ เราก็จะมีความรู้พอที่จะมาสร้างโปรแกรมเกี่ยวกับการเก็บรายชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บรายชื่อเพื่อนใน Facebook เก็บรายชื่อเพื่อนพร้อมเบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะเก็บรายชื่อแฟนของคุณก็แล้วแต่นะครับผม เราจะมาสร้างโปรแกรมกัน แต่ว่าไฟล์ที่เราสร้างมาทั้งหมดเนี่ยทุกครั้งที่เราเปิดมาเนี่ยมันจะลบข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ทิ้งใช่ไหมแล้วมันก็จะเริ่มทำการเขียนใหม่ แต่ว่าโปรแกรมนี้เนี่ยเราอยากให้ข้อมูลเก่ามันก็ยังอยู่ที่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราจะเขียนข้อมูลใหม่เพิ่มเข้าไปต่อจากไฟล์ที่มันเขียนมาตรงนั้นนะครับ เราจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นครับเรามาดีไซน์โปรแกรมของเราก่อนว่าเราจะทำยังไง ก่อนอื่นนะครับ step ที่ 1 เราก็จะมาดูว่าไฟล์ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยมันมีอยู่ไหม ถ้าไฟล์มันมีอยู่ให้แสดงข้อมูลของในไฟล์นะครับผม ถ้าไฟล์จะมีหรือไม่มีก็ตามเนี่ย จากนั้นเราก็จะเปิดไฟล์ตรงนั้นเพื่อเขียนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม เขียนเพิ่มเข้าไปก็คืออันที่2นะครับ เรายังไม่รู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาผมจะมาทำให้ดูในวิดีโอนะครับ แล้วพร้อมคำอธิบายว่ามันคืออะไร จากนั้นพอเราเขียนเสร็จ เราก็จะทำการแสดงข้อมูลออกมานะครับผมก็ไม่ยากอะไรเลย ก่อนอื่นเลยเราไปดูในส่วนของโปรแกรมก่อนนะครับผม ตอนแรกเลย code block น่ารักมาก เตรียม hello world มาแต่ว่าเราไม่ต้องการนะครับผมจะลบออกไป โอเคครับ ก่อนอื่นเรานะครับก็จะต้องใส่ไฟล์เข้ามานะครับอ้าว file stream แล้วตรงนี้เรามีอะไรบ้าง ตรงนี้เรามีแสดงไฟล์อยู่ใช่ไหมครับ ถ้ามีไฟล์อยู่ดังนั้นก็จะคือ input file stream นะครับ ก็คือ f in นะครับ แค่นี้แหละครับ f open f in open นี่ครับ จริงๆแล้วคุณจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็คือว่าเราจะ open อะไรล่ะครับ open ไฟล์ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไฟล์ตรงนี้ผมจะตั้งให้เป็น constant อยู่ข้างนอกนี้นะก็เป็น const character ก็คือ file name แบบนี้นะครับผม file name ของผมเนี่ยให้เท่ากับ guestbook แบบนี้นะครับ .txt .text เข้าไปซะ แค่นี้แหละครับ จากนั้นในส่วนของ open ใช่ไหมเราก็ open file name แบบนี้นะครับผม แค่นี้แหละครับ จบ จริงๆแล้วเนี่ย คุณจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือว่าสร้างตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วคุณจะทำการแบบนี้นะครับผม มันจะทำการเปิดไฟล์อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบ syntax แบบนี้ เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่ชัดเจนนะครับผม ผมปกติที่ทำนะผมก็จะทำแบบนี้ตลอดเลยนะครับผม เอาไปไหนละ แค่นี้ครับ เราสร้าง Object มาก่อน จากนั้น ถ้าเราจะ Open แล้วก็มาเรียกใช้ฟังก์ชัน Open โดยตรง คุณจะทำแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับที่ผมสอนไปเมื่อกี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีอะไร จากนั้น Open เสร็จแล้วก็มาเช็ค เรามาเช็คดูก่อนว่า เฮ้ย มัน Open จริงไหม ก็คือ if นะครับ ก็คือ fin is open มัน open หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ามัน open เลยนะ ก็ให้ทำการ print ขึ้นมาก็คือว่ามี character อันหนึ่ง ch นะครับผม แล้วผมจะเอา ch ไว้ข้างนอกนะครับ เหตุผลก็คือว่าผมไม่ต้องการจะสร้าง ch ทุกครั้ง เพราะว่าในโปรแกรมนี้มันไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ print ออกมาใช่ไหม ดังนั้นผมจะทำสร้าง ch ไว้เดียว เหตุผลก็คือว่าประหยัด memory นะครับผม เพราะโปรแกรมนี้รันมันก็จะขอจองพื้นที่ไว้ให้character ตรงนี้อันเดียวชื่อว่า ch ถ้ามันมีแล้วเราก็จะทำการรับนี่นะครับ แสดงเข้ามาก็คือ fin.get ตรงนี้ก็เป็น ch นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น cout ก็เป็น ch แค่นี้แหละครับ จบนะครับผม ถ้ามัน print อะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ fin.close ทำการ disconnect มันซะนะครับผม ก็แค่นี้เราก็จะได้โค้ดของตัวนี้แล้วถูกไหมครับ แสดงไฟล์ถ้าไฟล์มีอยู่นะครับผม ก็หมายความว่านี่นะถ้าไฟล์มีนะ ก็ให้ print ตรงนี้ ถ้าไฟล์ไม่มีก็ opn ไม่ใช่ opne นะครับ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ต่อไปก็คืออะไรอีกก็คือว่าตรงนี้นะครับ เปิดไฟล์เพื่อเขียนเพิ่มเอาเลยสิครับ วิธีการเปิดไฟล์เราก็รู้แล้วว่าต้องสร้าง out file stream มาอันหนึ่งนะครับผม of stream นะครับ stream โอเคครับ f out แล้ว f out ตรงเนี้ยผมก็จะทำการเปิดไฟล์ .opn นะครับ เปิดไฟล์ของอะไร ไฟล์ name นี่แหละครับ เราก็จะทำแค่นี้ใช่ไหมในเวอร์ชันเก่าๆในโปรแกรมเก่า แต่ว่าถ้าเรารับชื่อไฟล์ name มาแค่เนี้ย มันจะทำการลบไฟล์นะครับ อะไรที่อยู่ในไฟล์ตรงนั้นน่ะ มันจะทำการลบหมดก่อนที่มันจะเอาของใหม่ใส่เข้าไป ถ้าเราไม่อยากให้มันลบนะครับ เราก็ต้องเตรียม argument ให้มันอีกอันหนึ่งจริง ๆ แล้วใน open เนี่ยรับได้ 2 argument นะครับ แต่ว่าทำไมเราสามารถใส่ได้อันเดียว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกแล้วครับ เพราะว่า compiler เนี่ยเขาเตรียม default argument ให้ว่า default argument เนี่ยให้ทำการลบไฟล์ออกนะ แต่ว่าเราไม่ต้องการให้ทำการลบ เราก็จะบอกว่านี่นะ ios base ซึ่งมันอยู่ในส่วนของ base ตรงนี้นะครับ ผมจะทำโปรแกรมนี้ให้เสร็จก่อนแล้วผมจะกลับมาอธิบายว่า ios base มันมีกี่ชนิดมีอะไรบ้าง ถ้าอยู่ๆว่าก่อนที่จะมาเริ่มโปรแกรมนี้ใช่ไหม ผมมาบอกว่านี่นะคุณจะต้องรู้ว่า ios base in ios base out ios base app ios base truncated เรารู้แค่ความหมาย แต่ว่าเราไม่รู้วิธีใช้งานมันจะไม่ธรรมชาตินะครับผม <laughs> ดังนั้นผมก็เลยมาสร้างโปรแกรมนี้กันก่อน พอเรารู้วิธีการใช้งานเสร็จปุ๊บ เราเข้าใจความหมายได้ง่าย ๆ ครับ แป๊บแป๊บเดียว โอเค จากนี้เราจะเอาไฟล์เพื่อทำการเอาไฟล์ออกใช่ไหมดูตรงนี้ผมก็เป็นนี่นะเอานะ แค่นี้นะครับ แต่ว่า มันมีแค่ 2 argument นะครับ ที่จะรับได้ ถ้าผมจะทำแบบนี้อีกมันก็ไม่ได้ ดังนั้นผมต้องใช้ตรงนี้นะครับ operator ตรงนี้เรียกว่า bitwise operator นะครับผม มันหมายความได้หลายอย่างนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณจะปริ้นแบบนี้นะครับ ก็คือว่า cout แบบนี้แล้วก็คือ1หรือ 1 แบบนี้นะครับผม แล้วก็ end line ซะ คุณก็จะได้ 1 ขึ้นมา ถ้าคุณเป็น 1 หรือ 0 คุณก็จะได้1เหมือนกัน นอกจากคุณจะเป็น 0 หรือ 0 คุณก็จะได้ 0 นะครับผม มันก็คือbitwise operator อาจจะทำเป็นแบบไฟล์ ใบความรู้ข้างล่างนะครับว่ามันคืออะไรบ้าง แต่ว่าในที่นี้มันจะแปลว่ามันจะทำการเซตนะ เซต เขาเรียกว่าอะไร set bit หรือว่า set flag set อะไร ตรงนี้แหละครับ มันจะมีค่า constant ของมันหลายอย่างนะครับ ในส่วนของ fout เนี่ย ซึ่งเราจะมาพูดทีหลัง แต่ในที่นี้อยากให้คุณรู้ว่าถ้าเราทำแบบตรงนี้ ios base out แล้วก็ ios base แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น app นะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ ate เดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับว่าไอ้สองสามอันนั้นมันคืออะไร ก็จะหมายความว่าเราจะทำการเปิดไฟล์เนี่ยที่ชื่อว่าไฟล์ name เนี่ย ซึ่งก็ชื่อว่า guestbook.text เนี่ย เราจะทำการเปิดออกมาเพื่อจะเขียนไฟล์ออกไป เห็นไหมครับผม out เห็นไหมครับ ไฟล์ out out นี่คุณสมมุติว่าตัวคุณอยู่ในโปรแกรมนะครับ ไฟล์ in ก็หมายความว่าเอาไฟล์เนี่ยเอามา input ไว้ในโปรแกรม ไฟล์ out ก็คือว่าเอาของที่อยู่ในโปรแกรมเนี่ย output ไปหาไฟล์ตรงนี้นะครับผม แล้วตัวนี้ก็เป็น append ก็คือว่า คือ append นะครับ เดี๋ยวผมเปิดดิกให้ดู ตรงนี้นะครับ append เนี่ยแปลว่า to add something to a piece of writing นี่นะครับ ก็ประมาณว่าเนี่ยครับ เพิ่ม ต่อจากสิ่งที่เขียนไปแล้วแบบนี้นะครับ แปลแบบบ้านๆเลยนะครับผม ผมก็บ้านๆอยู่แล้วแหละ ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็มาเช็คอีกว่า ถ้าไฟล์ตรงนี้ fout เนี่ย มัน is open ไหม แบบนี้นะครับผม is open ถ้ามันเปิดนะ ก็แบบนี้นะครับผม เราจะมาทำอะไร ถ้ามันเปิดได้ เราก็จะทำการเขียนไฟล์เข้าไปนะครับ วิธีการเขียนไฟล์ก็คือง่ายๆเลยไหมครับ ก็คือ copy จากตรงนี้มาเลยนะครับผม ผมจะทำการ copy ตรงนี้มาแล้วผมก็จะวาง จริงๆแล้วคุณไม่ควรทำนะครับ ซึ่งก็คือว่าตัวนี้ก็คือ f out นะครับผม ก็หมายความว่าไอเนี้ย object ตัวนี้ที่เรามาใช้ตรงนี้ก็คือ .getch ถ้าตรงนี้ถูกก็ทำการ ตรงนี้แทนที่จะเป็น cout ใช่ไหม ตรงนี้ก็ทำเป็น f out แบบนี้นะครับ แล้วก็ เก็บมาตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้มันจะเลื่อนมาทางตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ไม่ใช่ f out นะครับ โอเคครับ ผมลบใหม่ดีกว่า ผมเริ่มสับสนแล้วล่ะ ว้าวครับ ในขณะที่ <laughs> ในตรงนี้เราจะทำการเขียนไฟล์เพิ่มใช่ไหม ซึ่งก็คือว่าตรงนี้นะ เปิดไฟล์เพื่อเขียนเพิ่ม วิธีการเขียนเพิ่มเราก็ต้องรับมาเป็น cin ถูกไหมครับผม ซึ่งในตรงนี้ก็เป็น ในขณะที่ cin get line แบบนี้นะครับ ก็คือ cin แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น str นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นชนิดของ string ในของ string เนี่ยผมก็จะสร้างมาตรงนี้ str Str แบบนี้นะครับผม ก็คือว่า ดังนั้นเราก็จะต้องมีในไฟล์ของ string มาก่อน นี่ครับ โอเคครับผม จากนั้นเราก็จะสร้างตรงนี้ได้แล้ว ตรงนี้มันก็จะง่ายๆเลยครับ ก็คือว่ามันจะเรียกฟังก์ชัน getLine ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็น cin แล้วก็ str เนี่ยแปลกๆมั่วแล้วครับ มั่วแล้วครับ ถ้าตรงนี้เป็น getLine นะครับ ตรงนี้มันก็จะต้องเป็นแบบชนิด type ของ character สมมติว่าตรงนี้เป็น str 2 แบบนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็คือจำนวนของข้อมูลใช่ไหมครับ ว่ามันจะมีเท่าไหร่ สมมติตรงนี้ 20 ก็หมายความ 20 ไบต์ แสดงว่า str 2 เนี่ยเป็นชนิดของ character array of character ที่มี 20 ไบต์ ดังนั้นเราจึงใช้ cin.getline แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็น object ของ string class เนี่ย คุณไม่ต้องมี cin ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นของ string class ใช่ไหม แต่ว่า cin เนี่ยมันเป็น object ของนี่นะครับ io stream ดังนั้น object ของ io stream จะไปเรียก object ของ string class ได้ยังไง ถูกไหมครับผม ดังนั้นตรงนี้ก็จะผิดนะครับผม แต่ว่า getline function เนี่ย เราสามารถ getline function เนี่ย มันอาจจะ declare ไว้เป็น friend ผมก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมเดาเอา ก็เพราะว่าเราสามารถใช้ object ของ cin ได้ เห็นไหมครับผม แล้วตรงนี้เราก็สามารถใช้ object ของ string ได้ ซึ่งในที่นี้ของเราก็คือ str นะครับผม จะมีอะไรซะอีกนอกจาก friend function ถูกไหมครับผม ก็คือว่าสามารถเข้าถึง cin ก็ได้ แล้วก็สามารถเข้าถึง str ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ง่ายๆไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่อง class เราก็จะทำเรื่องไฟล์ตรงนี้ได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็น while ถ้าตรงนี้มันทำงานถูกต้องนะ ก็ให้ทำการเอา str เนี่ยไปเก็บไว้ที่ f out ตรงนี้นะครับผม str เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเรากด enter เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่get line เนี่ย มันจะไม่รับ enter ใช่ไหมครับ ถ้าผมสมมุติว่าผมพิมพ์แบบนี้นะครับ ก็คือว่า test แล้วผมกด enter ปุ๊บ พอผมกด enter มันก็จะ generate backslash n แบบนี้ใช่ไหม มันก็จะเก็บ test เนี่ย ไปไว้ที่ str นะครับผม แล้ว str ก็จะมาไว้ที่ f out แล้วตัวนี้มันก็จะต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะอ่านไม่รู้เรื่องนะครับผม ดังนั้นผมพอมันเสร็จ ผมก็จะเอา end line เข้าไปต่อให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ ก็แค่นี้แหละครับ จบนะครับผม จากนั้นยังไงต่อ พอมันรับเสร็จแล้ว ผมก็จะทำการ disconnect นะครับผมก็คือว่า f out dot close แค่นี้แหละครับ เราก็ทำการ disconnect ถ้าสมมุติว่า if ตรงเนี้ยถ้าไฟล์ตรงเนี้ยมันเปิดไม่ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ของเราก็จะเป็น else ใช่ไหมครับ else else อะไรล่ะ else ตรงนี้ก็ให้ทำการ print ว่า cannot นะครับ open file to write นะครับ อาจจะเป็นเหตุผลอะไรผมก็สมมุติว่าไฟล์ตรงนี้เราเปิดขึ้นมาแล้วมันถูกไวรัสกินหรือว่ามันยังไงก็ตามเหอะ คือมันเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันเปิดผิดมันก็จะขึ้นตรงนี้ พอขึ้นตรงนี้เสร็จ ผมก็จะให้ทำให้มัน terminate โปรแกรมซะ ดังนั้นเราก็ exit ใช่ไหมครับ return Exit failure แบบนี้นะครับผมแล้วถ้าเราใช้ตรงนี้ก็อย่าลืมในส่วนของ C standard ซักซึ่งก็คือ include cstdlib โอเคครับ standard library จากนั้นก็แค่นี้แหละครับ โอเคครับ ตรงนี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เปิดไฟล์เพื่อเขียนเพิ่ม หัวใจหลักของโปรแกรมนี้ก็คือตรงนี้แหละครับ out นะครับผม เอาไฟล์แสดงออก จากนั้นก็ append append มันก็คือต่อท้ายมันนะครับ จากนั้นเราก็มาแสดงข้อมูลอพอเราเสร็จแล้วใช่ไหม ผมก็จะแสดงข้อมูล ก่อนที่จะแสดงข้อมูลนะครับ ผมจะทำการเคลียร์มันก่อน ซึ่งตรงนี้ผมก็ใช้ system นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น cls นะครับ แล้วในส่วนของ system เนี่ย มันจะอยู่ในส่วนของ standard input output นะครับผม include cstdio นะครับผม standard input output วิดีโอไหนไม่รู้บอกว่า C Studio นะครับผม สุดยอด พูดมาได้ไง จากนั้นผมก็ทำการ print ไฟล์ออกนะครับ ผมจะ copy ตรงนี้มาเลยครับ ซึ่งก็คือว่าเรามี fin อยู่แล้วใช่ไหม ผมจะ copy ตรงนี้มานะครับ แล้วเราก็บอกว่า fin dot open แบบนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น file name นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ เราก็จะวางตัวนี้ ถ้า fin มัน open สำเร็จเนี่ย ก็ให้ทำการแสดงตัวนี้ออกมานะครับผม ซึ่งในตรงนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ fin นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น cin get ถูกไหมครับ เพราะว่า <laughs> เราจะรับค่าเข้ามานะครับ รับ เอาละสิ เดี๋ยวงง ถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับ ก็คือว่าถ้า cin.get ก็หมายถึงว่า get ch มาจากconsole input ตรงนี้ standard input ก็คือคีย์บอร์ดใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้รับมาจากคีย์บอร์ด เรารับมาจากไฟล์ก็คือ fin.get โอเคครับ พอเรา get ก็หมายความว่ามันจะเอาเนี่ยนะที่อยู่ในนี้นะ มาเก็บไว้ในส่วนของ ch แล้วดังนั้นเราก็ print ch ออกแค่นี้แหละครับ จนกว่าตรงนี้มันจะผิดนะครับผม แล้วfin ตัวนี้มันถึงจะ close ออกไป ก็แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรละ โอเคครับ เรามาลองรันดูก่อน มันจะผิดถูกยังไง ผมขอเปิดโฟลเดอร์ 49 ให้คุณดูก่อนนะครับ นี่นะครับ โปรเจกต์ที่ 49 ของผมไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าเราลองรันดูมันก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมาชื่อว่า guest นะครับผม โอเคครับ เรามาลองรันโปรแกรมนี้ก่อนเลย เอานะรันนะครับ มันก็จะขึ้นออกมา แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นอะไรสักอย่างเลย มันไม่แสดงอะไรนะครับเอาสมมุติว่าผมจะพิมพ์ไปนี่นะครับ มาคอม แล้วตรงนี้สมมติว่าเป็นเบอร์โทรนะครับ โอเคครับ แล้วตัวนี้ก็มีสุรพงศ์แบบนี้นะครับผม แล้วตัวนี้ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเคสรินแบบนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเบอร์โทรเข้าไป ผมกด enter แค่นี้นะครับ ถ้าผมกด enter อีกทีนึง อีกที อีกทีนึง เอาไม่จบสักที โอเคครับ เราผิดพลาดนิดนึง คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย แบบนี้ครับ บรรทัดเปล่าๆเนี่ย ผมอยากจะให้มัน จบการทำงานนะครับผม เราก็จะมาเช็คตรงนี้นะครับ ก็คือว่า ในส่วนของการรับค่าเข้ามาเนี่ย ก็คือว่า f out เนี่ย ตรงนี้นะครับผม get line cin ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็มาเช็คว่า ถ้าสมมุติว่านะครับผม ถ้าตรงนี้มันรันถูกก็แสดงว่าถูกใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า str เนี่ย dot length แบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าความยาวของ str เนี่ย ถ้าความยาวของstr เนี่ย น้อยกว่า หรือเท่ากับ 0 แบบนี้นะครับ คุณเข้าใจไหมครับผม ก็หมายความว่า ถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์ abc ใช่ไหมครับ ดังนั้นความยาวของมันก็คือ 3 3 น้อยกว่า 0 หรือไม่คำตอบก็คือผิด ดังผิดตรงนี้มันก็จะผิด ดังนั้นตรงนี้logic ของผมนี่ผิดนะครับ ก็จะหมายความว่าในขณะที่ตรงนี้ถูกนะ แล้วก็ในขณะที่string เนี่ย ความยาวมันเนี่ยมันมากกว่า 0 นะใช่ไหมครับ มันถึงทำตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราใส่ enter เปล่าๆเนี่ย ก็คือว่ามันไม่รับอะไรเลยใช่ไหม ดังนั้นความยาวของ str เนี่ยมันก็จะเท่ากับ 0 ถ้าความยาวของมันเท่ากับ 0 0 มากกว่า 0 ใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ พอมันไม่ใช่มันก็จะผิดนะครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะผิด ตรงนี้ close มันก็จะแค่นี้นะครับผม โอเคครับ เรามาดูที่ 49 ของผม ตรงนี้มันมี guestbook เห็นไหมครับ แล้วเมื่อกี้ผมทำการปิดมันนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้ผมจะลบ guestbook ตรงนี้ออกก่อนนะครับผม โอเคครับ จากนั้น เราก็จะแต่ก่อนแต่ถ้ามันเปิดเสร็จนะครับ แล้วก่อนที่เราจะใส่ค่าตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะบอกให้ user บอกว่า นี่นะ enter name แบบนี้นะครับผม แล้วก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เขาแค่นี้นะครับผม ก็แค่นี้แหละครับ โอเคครับ มาลองรันดูกันเลยครับ ผิดตรงไหน strl เอาครับ length ตัวนี้ต้องเป็นฟังก์ชันนะครับผม ฟังก์ชันก็อย่าลืมใส่วงเล็บ จากนั้นมาลองรันดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ enter name เพราะว่าตรงนี้ไฟล์ยังไม่มีใช่ไหมครับผม มันก็จะไม่แสดงอะไรให้เรา สมมติว่าเป็น mhacom นะครับ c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  โอเคครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคอน ตัวนี้ก็เป็น5 5 แล้วตัวนี้ก็เป็น คลองแก้วแบบนี้นะครับผม แล้วตัวนี้ก็เป็น8887 แค่นี้ครับ ผมถ้าผมใส่ enter เปล่าๆแบบนี้ครับ โปรแกรมมันก็จะเสร็จสิ้นการทำงานครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้มาให้เราดูนะครับ ผมกด enter ก็จบ ถ้าสมมุติว่าผมลองรันโปรแกรมนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้คือการรันครั้งที่2ครับ เห็นไหมครับ พอเรารันครั้งที่2เนี่ย มันก็จะขึ้นข้อมูลเก่าขึ้นมาแล้วก็บอกว่า enter name ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าตรงนี้ผมจะขอ enter ตรงนี้ไปอีกอันหนึ่งนะครับผม เพราะว่า เราอยากให้แสดงว่า enter ตรงนี้มันเลื่อนมาอีกอันหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ enter อยู่ตรงนี้ ดังนั้นในครั้งที่2เนี่ย ผมก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็น เกษรินแบบนี้นะครับผมชื่อเพื่อนผมเองนะครับผมแล้วทีนี้ก็จะเป็นอนันต์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ชื่อเพื่อนผมเอง ทำไมมันถึงเร็วนะครับ แล้วนี้ก็เป็นพรทิพย์แบบนี้นะครับผมก็แค่นี้ครับผมกด enter เห็นไหมครับ ข้อมูลทุกอย่างมันก็จะมาต่อของอันนี้ผมกด ปิดนะครับ ผม run อีกทีนึงเห็นไหมครับ ข้อมูลอันเก่าของเราก็ยังอยู่อยู่ถ้าผมจะพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ มันผมกด enter ปุ๊บ ต้องเป็นบรรทัดว่างนะครับ ความยาวมันเท่ากับ0มันก็จะเพิ่มเข้ามาตรงนี้เห็นไหมครับผมก็แค่นี้แหละครับง่ายๆ แล้วเรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณอยากจะถามมากที่สุดตอนนี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าโปรแกรมทำงานยังไง ไม่ใช่ว่าตรงนี้ยังไง แต่ว่า iOS based out แล้วก็ iOS based append อ่ะมันคืออะไร โอเคครับผม ขอให้ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ ผมจะมาอธิบายตรงนี้ในวิดีโอหน้านะครับผม แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ